สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภา ภูวงศ์คณะพยาบาลศาสตร์ รหัส 67010410037 ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเองให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ ไปดูกันเลย
งานอดิเรกของดิฉันเป็นการวาดรูปค่ะ นี่ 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 ส่วนกีฬาที่ชอบเป็นกีฬาแบดมินตันค่ะ ตอนเย็นถ้าว่างจะนัดเพื่อนไปเล่นอยู่แถวๆสนามฟ้าค่ะ นี่
สว่างวับมาแต่ไกลอย่างดาววิทยาลัยจะเธอเมื่อไรหัวใจฉันไหว หน้าตาพี่ธรรมดา แต่พี่ไม่ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์แค่ จะขัดให้เป็นประกายกระเป๋าให้พี่สบายจะแดดจะฝนจะเช็ดจะ
ส่วนตัวเป็นทาสแมวค่ะ นี่ ของกินที่ชอบคือไอติมนั่นเองค่ะ เราอยู่บ้านฟ้านะคะ ISFJ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ บ๊ายบาย
จะทำงานทุกๆวันค่อยๆเก็บเงินวันละพันและไม่นานจะมีสักครั้งขับไปหาเธอขอจอง